ทำอะไรต้องมีสตินะครับ ข้ามถนนในเมืองไทย ขนาดที่ว่าข้ามทางม้าลายเองยังต้องมีสติ
ครับ
แต่กรณีนี้ครับข้ามถนนโดยที่ คุยโทรศัพท์มือถือแล้วไม่ได้มองเกิดอะไรขึ้นมาดูกันครับ เกิดเหตุการณ์ตามในภาพกล้องวงจรปิดเลยฮะคุณผู้ชมครับชายคนนี้ชื่อว่าคุณสุรพงษ์กล่อมกิ่งครับอายุ 42 ปี จะเห็นในภาพว่าเจ้าตัวเนี่ยเดินข้ามถนน 2 เลน ปรากฏว่าอยู่ๆก็เดินข้ามมารถ SUV สีขาวคันแรกเนี่ยเขาเบรกทันนะฮะ
อืม
แต่พอเดินต่อไปแล้วเนี่ยครับ รถบรรทุกมา
แล้วไม่ทันด้วยรอบเนี้ย
แล้วลองนึกภาพนะว่ารถบรรทุกที่เห็นก็คือว่า เขาเห็นแค่ว่ารถคันสีขาวเนี่ยจอดจู่ๆก็จอดแต่ไม่ได้เบี่ยงมา
ใครจะไปคิดว่าตรงไม่มีทางม้าลายหนึ่งเห็นไหมครับแล้วยืนคุยโทรศัพท์
ใช่ เดินมาเลยอ่ะ
เออ
เดินมาเลยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนทางหลวงหมายเลข331สายสัตหีบเขาหินซ้อนครับฝั่งขาเข้าบ่อวินครับเจ้าตัวคนข้ามเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสมีบาดแผลเลือดไหลนองเต็มพื้นครับหลังจากที่ถูกรถบรรทุก6ล้อเนี่ยพุ่งชนนะครับโดยคนขับรถ6ล้อไม่ได้หนีไปไหนนะ
อ่า
ก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็บอกกับทุกคนเลยว่า
ครับ
มันเบรกไม่ทันจู่ๆก็เดินข้ามออกมาแบบนี้มันเบรกไม่ทันจริงๆนี่ก่อนเบรกเนี่ยกดแตรแล้วเหยียบสุดแล้ว
อืม
ต้องขอโทษจากใจเลยครับ
อ่า
ก็คุยโทรศัพท์มา
เขาไม่ได้มองฝั่งขวาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ได้มองผมเลย
ครับ
ผมไม่ทันแล้ว พยายามบีบแตรแล้วด้วย
ครับ
แล้วก็เบรกแต่ว่ารถผมหนัก
ครับ ชนเลย
ชนครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยบาดเจ็บสาหัสตอนนี้นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับก็ขอให้ดีขึ้นในเร็ววันแต่ก็ขออนุญาตนำข่าวนี้มาเตือนภัยกันวันนี้จะเดินทางข้ามถนนตรงไหนก็ตามถึงแม้จะเป็นจุดทางม้าลายนะคุณผู้ชมนะมีสติกันหน่อย
สำคัญคือการใช้มือถือนี่แหละ ใช้ให้มันถูกที่ถูกเวลา
ครับ
ข้ามถนนขนาดไม่ใช้มองซ้ายมองขวาบางทียังถูกรถชนได้เลยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับคุณผู้ชม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ